สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาต่อสายนะครับ ต่อสายอ่า ต่อต่อแยกนะครับ แยกเป็นสามทางนะครับ สมมุติว่านะครับ เรามีสายเมนนะครับ เดี๋ยวผมเขียนดีกว่านะครับ สมมุติว่าเรามีสายเมน นะครับ อันนี้สมมติว่าเป็นเสาไฟฟ้านะครับ เสาไฟฟ้านะครับ แต่ทีนี้มีเมน เดินมานะครับ เราจะต่อแยกออกจากนี้นะครับ นะครับ ต่อแยกตามจุดนะครับ เราจะต่อด้วยวิธี ไหนบ้างนะครับ ที่ ที่ช่างทั่วไป ต่อกันนะครับ อ่ามันจะมีต่อแบบนะครับใช้นะครับ พี จี นะครับ คือตัวนี้นะครับ พี จี สองสลักนะครับ พี จี Cam นะครับสองสลัก นะครับ ในตัว พี จี Cam มันก็จะ ระบุอยู่นะครับว่า ใช้นะครับ สายขนาดไหนได้บ้างนะครับ เหมาะสำหรับสายขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ดูตรงโค้ดนะครับสีดำนะครับ มันจะบอกว่านะครับ สิบหกถึงเจ็ดสิบ นะครับ ก็ใช้ขนาด สายนะครับ สิบหก square mil นะครับ ได้นะครับ ไปจนถึง เบอร์ เจ็ดสิบนะครับ square mil นะครับ วิธีการต่อก็คือนะครับ ก็ปอกสายนะครับ ปอกสายกลาง กลางลายนะครับ ปอกนะครับ ปอกฉนวนออกนะครับ ส่วนตัวที่จะเอามาต่อก็ปอกเหมือนกันนะครับ ปอกให้มีขนาดเท่ากันกับ พี จี หรือว่า ใหญ่กว่าก็ได้นะครับ ขั้นตอนก็ ขันออกนะครับ ขัน พี จี ออก นะครับ นะครับ พี จี ออกก็ เอาสายใส่แค่นั้นนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ตัวนี้คง คงทำเป็นกันแล้วนะครับ ก็ผมจะข้ามไปนะครับ นะครับ ก็สายใส่ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยก็ได้ครับ ครับ ก็ สายอีกเส้นหนึ่งใส่นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขัน ใช้นะครับ ประแจขันให้แน่นนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายนะครับ วิธีนี้นะครับ ไม่ต้อง อะไรยากนะครับ แต่ข้อเสียก็คือเราต้อง เราต้องไปซื้อนะครับ ซื้อ นี่ข้อเสียประมาณนั้นนะครับ ต้องเข้าไปซื้อที่ ตัวเมืองนะครับ หรือว่าร้านนะครับ ก็ใช้ขันให้แน่นนะครับ ขันข้างบนเสร็จปุ๊บแล้วก็ขันข้างล่างนะครับ ล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เทปพันสายไฟนะครับ พัน นะครับ แค่นั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้ก็ นิยม เอ้ยไม่ใช่อีกวิธีหนึ่งสิ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ที่ทำกันนะครับ เห็นช่างหลายคนทำกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือเขาจะคลี่สายออกนะครับ คลี่สายสมมติว่ามีเจ็ด เจ็ดแกนใช่ไหมครับ แล้วก็คลี่ออกนะครับ คลี่ออกแบ่งครึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ มันแข็งนะครับ แบ่งครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ก็ แล้วก็เอาเข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็พันนะครับ พัน ส่วนนี้พันฝั่งขวานะครับ ส่วนนี้ก็พัน ฝั่งซ้ายประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมพันเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่วิธีผมที่จะพาทำนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทำกัน ก็ พันก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะแยกเป็นสามทาง นะครับ เนี่ยครับ ข้อเสียมันก็คือนะครับ วิธีนี้ มันจะไม่ค่อยแน่นนะครับ ข้อเสียนะครับ ผมก็ไม่ค่อยทำนะครับ วิธีนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทำทำวิธีที่ผม ทำนะครับ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ สมมุติเราจะต่อแยกนะเราก็ปอกสายเหมือนเดิมนะครับ ปอกสายนะครับ ประมาณหนึ่งคืบเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ประมาณประมาณนะครับ ประมาณ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ สายที่จะต่อแยกออกไปนะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ แล้วก็เอามา ทาบนะครับ ทาบให้มันสนิทกันนะครับ เอาออกมาเส้นหนึ่งก่อนนะครับ นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็พันนะครับ นะครับ ทาบเราก็พัน นะครับ ดึงด้วยนะครับ นะครับ นะครับ พันเสร็จแล้วก็เก็บปลายเหมือนเดิมนะครับ ครับ นี่ครับ ลองขยับดูนะครับ ขนาด ผมพันแค่แกนเดียวนะครับ แล้วก็ ถัดไปนะครับ ก็อีกมาอีกแกนหนึ่งนะครับ เส้นตัดไปนะครับ นะครับ นะครับพันเหมือนเดิมนะครับ เราจะพันต่อ ปลายก็ได้ครับ แค่เราตัดนะครับอันนี้ผมไม่ไม่ต่อนะครับขี้เกียจตัดนะครับ ก็ขี้ออกมาแล้วก็พันนะครับเหมือนเดิมนะครับ นะครับ การต่อ แยกสามทางนะครับ นี่ครับ นี่มันพอดีปุ๊บเราก็เอา ตัวที่มันต่อนะครับ พันนะครับ นะครับ ก็พันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการต่อสาย นะครับแยกสามทางนะครับ โดยไม่ใช้นะครับ พี จี Clamp นะครับ กรณีที่เราไม่มีนะครับ นะครับ พันแล้วก็เก็บปลายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พันไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ พันเสร็จแล้วก็กดปลายลงนะครับเก็บปลายให้เรียบร้อยนะครับ ครับพันเสร็จเก็บปลายนะครับ ก็พันให้หมดทุกเส้นนะครับ วิธีนี้มันจะแน่นดีนะครับ นะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะแยกสามทางไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ แน่นมากนะครับ ครับ วิธีต่อนะครับ ต่อเสร็จแล้วก็เก็บไปให้เรียบร้อยแล้วก็พันนะครับ พันเทปพันสายไฟนะครับ นะครับ พันเหมือนเดิมนะครับพัน พันไม่ต้องกลัว เปลืองนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ยิ่งหนายิ่งดีนะครับพันเทปพันสายไฟนะครับ พัน เสร็จรอบหนึ่งแล้วก็กลับพันกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความหนาแน่นนะครับ เพื่อความหนาแน่นนะครับ ให้มันเป็นฉนวนนะครับ พันไปด้วยดึงไปด้วยนะครับ นะครับมันจะสวยนะครับ พันเสร็จ นะครับ พันเสร็จเราก็ดึงนะครับ นะครับ เราก็จะได้ ใช้นะครับต่อแยกเป็นสามทางนะครับ นะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้ นะครับ พี จี Cam นะครับ ถ้ามีเราก็ใช้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ นะครับแล้วแต่ช่างนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ต่อแบบนี้ก็ก็แน่นเหมือนกันนะครับ ส่วนมากแต่ ผมจะนิยมต่ออย่างนี้นะครับถ้าต่อเป็นแยกสามทางนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ